สวัสดีค่ะครูหมิวนะคะ ดิฉันนางสาวปทิญญาตรีเนตร มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิค่ะสำหรับดิฉันนะคะสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมานำเสนอนวัตกรรมนะคะในหัวข้อเรื่องห้องเรียนออนไลน์แห่งโลกเสมือนจริงค่ะ Metaverse Classroom ผสานกับปัญญาประดิษฐ์ AI นะคะสำหรับวันนี้จะสอนในเรื่องระบบต่อมไร้ท่อนะคะ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะพอ 1.1 นักเรียนต้องเข้าใจธรรมชาติของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของระบบต่อมไร้ท่อได้นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือ นักเรียนบอกชื่อต่อมไร้ท่อที่สำคัญพร้อมระบุตำแหน่งในร่างกายได้ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนต้องเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างต่อมไร้ท่อกับการทำงานของร่างกายได้ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่ 4 นักเรียนต้องแสดงความสนใจและมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ สำหรับสิ่งที่ผู้เรียนจะต้องรู้นะคะ ก็คือต้องรู้จักคู่มือการใช้งานของห้องเรียนออนไลน์แห่งโลกเสมือนจริงนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราจะต้องใช้งานผ่านลิงก์หรือ QR code โดยที่เราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน Spatial ลงในเครื่องก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แท็บเล็ต iPad หรือว่าเครื่องมือที่เราจะใช้ในการเรียนนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็คือการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะคะ ค่ะและในครั้งนี้นะคะครูหมิวได้นำนวัตกรรมมาปรับใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษา 1 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในหัวข้อเรื่องระบบต่อมไร้ท่อค่ะ โดยที่จะใช้สื่อในการเรียนการสอนก็คือห้องเรียนออนไลน์แห่งโลกเสมือนจริง ร่วมกับการใช้การ์ตูนแอนิเมชันในการเรียนค่ะ ค่ะและนี่คือห้องเรียนออนไลน์แห่งโลกเสมือนจริงของเรานะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะวิ่งไปด้านซ้ายมือนะคะ จุดแรกที่เราจะเจอก็คือมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ซึ่งอธิบายไว้ตอนต้นคลิปแล้ว จากนั้นให้หันซ้ายมือค่ะ แล้ววิ่งตรงมานะคะ ก็จะเป็น PowerPoint ที่เราใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งครูหมิวนำมาแปะไว้ในคลิปวิดีโอให้นะคะ เพื่อทบทวนเนาะ ก็จะเป็นต่อมใต้สมอง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะคะ ข้างๆซ้ายมือก็จะเป็นรูปภาพเพื่อให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ถัดจากนั้นค่ะ ให้วิ่งตรงมานะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ต่อมเนาะนะคะ นักเรียนก็สามารถเข้าไป ดูได้นะคะ รับชมได้นะคะ เมื่อวิ่งต่อมานะคะ ก็จะเจอจุดที่เรียกว่าวิดีโอคลิปสั้นนะคะของต่อมใต้สมอง ซึ่งตรงนี้จะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่ครูหมิวสร้างขึ้นนะคะ เพื่อให้คนที่มาดูคนที่เรียนนะคะ เข้าใจมากยิ่งขึ้น มองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือสามารถกดเข้าไปที่ภาพได้เลย จากนั้นนะคะ ให้กดเครื่องหมายบวก ซึ่งก็จะเป็นภาพการ์ตูนขึ้นมานะคะ เป็นระยะเวลาสั้นๆของต่อมใต้สมองนะคะ
ต่อมใต้สมอง pituitary gland ความสำคัญนะคะ เป็นต่อมแม่ที่ควบคุมต่อมไร้ท่ออื่น ๆ มีหน้าที่ในการหลั่ง growth hormone ควบคุมการเจริญเติบโต และกระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ต่อมหมวกไตรังไข่ รวมถึงอัณฑะ
ไม่เพียงแต่ต่อมใต้สมองค่ะ ให้วิ่งมาด้านซ้ายมือ ขออภัยค่ะ ขวามือนะคะ ก็จะเป็น ต่อมไทรอยด์นะคะ ซึ่งต่อมไทรอยด์นะคะ ก็จะเป็น การ์ตูนแอนิเมชันเช่นเดียวกันนะคะ สามารถคลิกแล้วก็รับชมได้นะคะ วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น คลิปวิดีโออธิบายไปเรื่อยๆ ซึ่งนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน หรือว่า ต้องการจะทราบต่อมไหนก็สามารถหยุดแล้วก็คลิกที่ภาพรับชมวิดีโอสั้นๆได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะอธิบายชัดเจนนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ วิ่งต่อมานะคะ ก็จะเจอจุดที่พวกเราจะต้องลงมือปฏิบัติแล้วนะคะ ซึ่งก็คือใบงานระบบต่อมไร้ท่อนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถสแกน QR code เพื่อดาวน์โหลดแล้วนำมาทำได้เลย ครูเหมียวก็แปะไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ วิ่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะเจอเหมือนทางออกแล้วนะ ตรงนี้นะคะก็ อยากจะให้เห็นนะคะว่า พวกเราสนุกกันแค่ไหนเมื่อนำมาเรียนนะคะ ก็จะเป็นภาพนักเรียนที่ใช้สื่อนะคะ ซึ่งนักเรียนบอกว่าครูมิวคะเหมือนเกมมากเลยนะคะ หรือตื่นตาตื่นใจกันมากในห้องนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งภาพและวิดีโอให้รับชมค่ะ สิ่งต่อมานะคะ เมื่อเราดูตรงนี้เสร็จเจอไฮไลท์แล้วนะคะ วิ่งเข้าไปนะคะ จะเจอห้องดำค่ะ ห้องดำนี้นะคะจะมีทั้ง QR code และวิดีโอค่ะ QR code นี้นะคะ นักเรียนสามารถสแกน ตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ระยะเวลาสั้นๆของระบบต่อมไร้ท่อ ดูแล้วเข้าใจแน่นอนค่ะ หันหลังกลับมานะคะ จะเป็น ไม่อยากสแกนก็ได้ หันหลังกลับมาและรับชมได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่ครูหมิวสร้างขึ้นนะคะ เพื่อพวกเราโดยเฉพาะเป็นระบบต่อมไร้ท่อสั้นๆ เดี๋ยวพวกเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูหมิวในคาบสุขศึกษาในวันนี้ วันนี้เราจะเรียนเรื่องระบบต่อมไร้ท่อค่ะ มีใครพอรู้บ้างว่าต่อมไร้ท่อทำหน้าที่อะไร
อ๋อ ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่ระบบต่อมไร้ท่อ ยังสร้างและหลั่งฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อควบคุมการทำงานของร่างกาย เช่น การเจริญเติบโต การเผาผลาญ และการสืบพันธุ์
แล้วมันต่างจากระบบประสาทยังไงคะ
ก็คือ ระบบประสาทจะทำงานเร็วเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่วนระบบต่อมไร้ท่อจะทำงานช้า แต่มีผลต่อร่างกายในระยะยาวค่ะ เช่น การเปลี่ยนแปลงในวัยรุ่น
สรุปต่อมไร้ท่อ คือ ต่อมที่เกี่ยวข้องกับต่อมเหงื่อด้วยหรือเปล่าครับครู
ไม่ใช่จะบอลต่อมไร้ท่อคือกลุ่มต่อมที่สร้างฮอร์โมน แล้วส่งผ่านกระแสเลือดไปยังอวัยวะต่างๆ ฮอร์โมนทำงานเหมือนจดหมายลับที่บอกอวัยวะว่าต้องทำงานยังไง เช่น ทำให้เราโตขึ้น มีพลัง หรือควบคุมอารมณ์เราได้
อ๋อ แบบที่หนูบางทีหงุดหงิดง่าย บางทีก็หัวเราะไม่หยุดนี่เป็นเพราะฮอร์โมนหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วจ้ะนักเรียน แล้วนอกจากนี้ยังมีต่อมไร้ท่ออีกตั้ง 8 ต่อมเลยนะ อยากรู้ไหมมีต่อมอะไรบ้าง
อยากรู้สิคะครูหมิว ช่วยบอกพวกเราทีว่ามีต่อมอะไรบ้าง
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเรามารู้จักต่อมแรกกันเลยนะ ต่อมแรกคือ ต่อมใต้สมอง pituitary gland ความสำคัญนะคะ เป็นต่อมแม่ที่ควบคุมต่อมไร้ท่ออื่นๆ มีหน้าที่ในการหลั่ง growth hormone ควบคุมการเจริญเติบโตและกระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ต่อมหมวกไตรังไข่ รวมถึงอัณฑะ ต่อมาเป็นต่อมไทรอยด์จะตั้งอยู่บริเวณคอ มีรูปร่างคล้ายผีเสื้อ มีหน้าที่หลักคือผลิตฮอร์โมนไทรอกไซน์ที่ควบคุมการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย และที่นักเรียนเห็นก็คือต่อม parathyroid glands มีขนาดเล็กมาก มักจะอยู่ด้านหลังต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมระดับแคลเซียมและฟอสเฟตในเลือดให้สมดุล และนี่คือตับอ่อน pancreas ทำหน้าที่ทั้งเป็นต่อมไร้ท่อและต่อมมีท่อ หลั่งอินซูลินและกลูคากอนควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ต่อมาคือต่อมหมวกไต adrenal glands ตั้งอยู่เหนือไตทั้งสองข้างจะทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อความเครียด เช่น อะดรีนาลีน และคอร์ติซอล และที่เห็นตรงหน้าคือต่อมไทมัส ซึ่งจะตั้งอยู่ในบริเวณหน้าอกและมีขนาดใหญ่ในเด็ก หน้าที่คือมีบทบาทสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยทำหน้าที่สร้างและทำให้เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์เติบโต และนี่คือต่อมสุดท้ายของเรานะคะ ซึ่งก็คือต่อมเพศได้แก่ อัณฑะในเพศชาย และรังไข่ในเพศหญิง โดยจะทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนเพศที่ควบคุมลักษณะทางเพศและการทำงานของระบบสืบพันธุ์ เช่น เทสโทสเตอโรนในเพศชาย และเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนในเพศหญิง จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 8 ต่อมของระบบต่อมไร้ท่อ พูดง่ายๆสรุปสั้นๆ ก็คือ ระบบต่อมไร้ท่อนี้จะทำหน้าที่สร้างและหลั่งฮอร์โมนเพื่อควบคุมการทำงานต่างๆ ของร่างกาย เช่น การเจริญเติบโต การเผาผลาญ และการสืบพันธุ์นั่นเอง เข้าใจไหมคะเด็กๆ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะคลิปวิดีโอการ์ตูนแอนิเมชันสั้นๆนะคะแต่หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะนำไปใช้ในการทบทวนตนเอง anywhere anytime นะคะสำหรับเวลาว่างเนาะแล้วก็สำหรับคุณครูท่านใดที่คิดว่าห้องเรียนออนไลน์แห่งโลกเสมือนจริงนี้มีประโยชน์นะคะซึ่งนักเรียนก็สนุกสนานมากซึ่งมันเหมือนเกมที่นักเรียนเคยเล่นนะคะแล้วก็ได้รับความชื่นชมจากนักเรียนนะคะสนุกสนานมากนักเรียนตื่นตาตื่นใจนะคะก็สามารถนำไปปรับใช้กับวิชาของท่านเองได้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะครูหมิวก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ